สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม ginga review จะมาทำคอนเทนต์ที่มีสาระในระดับหนึ่ง นั่นก็คือทำไมแอมฟิเบียนใช้พลังใต้น้ำได้นั่นเอง หมายถึงพลังไฟฟ้านะผม โดยผมจะอ้างอิงข้อมูลต่างๆจากสัตว์น้ำในโลกจริงนะครับ นั่นก็คือปลาไหลไฟฟ้านั่นเอง ทุกคนต้องจำได้แน่นอนผมว่าเจ้าปลามหัศจรรย์ตัวนี้เนี่ยสร้างไฟฟ้าจากร่างกายได้ เพราะว่าร่างกายของมันมีเซลล์อิเล็กโทรไซต์อยู่ทั่วร่างกายนั่นเองทำให้เมื่อเจ้าปลามหัศจรรย์ทำการเบ่งกล้าม เซลล์ดังกล่าวจะสร้างกระแสไฟฟ้าและปล่อยออกมารอบๆตัวของมัน แต่จะปล่อยออกมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักนะครับผม ซึ่งไม่แน่ว่าแอมฟิเบียนและเอเลี่ยนพลังไฟฟ้าตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีเซลล์แบบนี้แต่เป็นเวอร์ชันที่ทรงพลังอยู่ตามผิวหนังของพวกมันก็เป็นไปได้ แล้วทำไมมันถึงไม่ช็อตตัวเองล่ะ เนื่องจากว่าเวลาปลาไหลไฟฟ้าปล่อยกระแสไฟฟ้าเนี่ย ส่วนหางของมันจะทำงานเป็นขั้วลบ และส่วนหัวมันจะทำงานเป็นขั้วบวก สาเหตุที่ไม่ช็อตก็เพราะว่ากระแสไฟฟ้าที่วิ่งอยู่ในน้ำเนี่ยมันกระจัดกระจายไปจนเหลือน้อยแล้วก่อนจะมาถึงหัว ขอขอบคุณข้อมูลจากแบรนด์ติงด้วยนะครับผม ซึ่งหลักการทำงานของแอมฟิเบียนเนี่ยก็อาจจะแค่อาจจะนะผมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นพวกสัตว์น้ำพลังไฟฟ้าเหมือนกันทั้งคู่อ้อแล้วผมก็จะขอบอกจุดเล็กๆน่ารู้สักหน่อยนะครับ ก็คือทั้งปลาไหลไฟฟ้าแล้วก็แอมฟิเบียนเนี่ย ในตอนที่ใช้พลังใต้น้ำอ่ะยังสามารถโดนไฟฟ้าตัวเองช็อตได้นะผมถ้าหากเจ้าตัวไม่ระมัดระวังเนี่ย แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนะครับ สิ่งที่ผมกล่าวไปในคลิปเนี่ยเป็นเพียงทฤษฎีนะครับผมเป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น ไม่ใช่ของทีมงานเขามายืนยันเอง เป็นเพียงทฤษฎีหลักการทำงานของร่างกายแอมฟิเบียน เพราะว่าผมลองอ่านในวิกิแล้วผมไม่เจอข้อมูลแบบละเอียดละเอียดเลย ซึ่งที่ทีมงานไม่ใส่มาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมันจะทำให้การ์ตูนซับซ้อนเกินไปผมก็เลยไม่ได้ใส่มา ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผม เอ้ยไม่ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม ถ้าจะให้ดีก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ